ไป
อันนี้หนึ่งต่อหนึ่งจานเหรอคะ อื้อหือพริก
ไม่ต้องกลัวถามมาดิ
ได้ฮะ
ถามมาถามอะไรถามมาข้องใจอะไรถามมา
ไม่สามารถสั่งพริกหนึ่งเม็ดสองเม็ดได้
อันนี้พริกอีกแล้วเหรอ
เออพริกสด
ค่ะ
หนึ่งสองสาม เจ๊เจ๊
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกับรายการนี้กันอีกแล้ว และในวันนี้นะคะ เราไม่ได้อัดอยู่ที่บ้านนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเปิดมาก็จะเห็นโบนั่งอยู่ที่บ้านแต่ว่าวันนี้เนี่ย
เออ
เรากำลังจะไปร้านอะไรคะ
ส้มตำน้องรีจ๊อยเจาะเจาะ
เยอะ <laughs> คือขอแค่ขอแค่มีคำว่าโจ๊ะโจ๊ะเท่านั้นพอนี่นะคะ
เออ
เรามีอีกคนนึงนะคะ เพราะว่าคนนี้บอกว่าอุ้ยดูรีวิวมาเยอะไม่วันนี้ไม่ไปไม่ได้แล้ว คุณแม่
จ้า
ทักทายหน่อยฮะ
ฮัลโหล
นี่คนนี้ดูรีวิวมาเยอะเลยขอพ่วงมาด้วย
เออ
เดี๋ยววันนี้กระเพาะจะเป็นยังไงต้อง
เออตอนนี้ก่อนจะพูดถึงกระเพาะอ่ะพูดถึงหุล่างก่อนฝนตกหนักมาก
ติดตามกันต่อไป
พูดถึงว่าเออร้านจะแบบน้ำท่วมไหมก่อน
เออ
มาแล้วทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านนะคะ เพราะว่าเราจอดรถที่ที่ไหนคะ
เมเจอร์ค่ะถ้าเกิดมาร้านนี้ต้องจอดเมเจอร์เท่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ หนึ่ง <laughs> แม่เราผู้ เสพโซเชียล
พูด
แม่บอกไม่ได้ ถ้าจะมาต้องต้องพาแม่มาด้วย แล้วก็เดินไม่ไกลมากเนาะแล้วเดี๋ยวเราข้ามไป
ข้าม บี ที เอส ลงไปแล้วก็เข้าซอยไปขวามือค่ะ
โอเค ก็คือข้าม บี ที เอส ลงไปแล้วก็เข้าซอยไปขวามือ ซอยไหนคะ
สวัสดีจ้า
ซอยนี้นะทุกคน ซอยอะไร
ลง บี ที เอส วัดโยมาเลย
ลง บี ที เอส รัชโยธินนะคะ แล้วก็
โจ๊ะโจ๊ะเลย
นี่เลย
น่าจะคนคนน่าจะน้อยอยู่
คนเยอะ
ไม่มีเลยแล้วคนเยอะแล้วก็ไม่
โอ้โห
อุ้ยไม่มีคน
ไม่มีคน <laughs> พีคมาก
ไม่มีคน
วันนี้คือโบมาแบบไม่มีคนเลย ซึ่ง มาดีบ้างไม่มีคนเลย พีคมาก อ่ะดูบรรยากาศทุกคนความจริงตรงเนี้ยต้องมีโต๊ะแล้วก็ต้องมี ต้องมีคนเต็มไปหมดแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าเขาจะกางตอนหกโมงพี่ไม่แน่ใจว่าเขาไล่ลูกค้ากลับไปไปที่อื่นแล้วก็ให้มากินตอนหกโมงไม่แน่ใจ
แต่นี่ก็จะหกโมงแล้วนะ
ตอนหกโมงอาจจะคนมาเออ เออจริง
จริงเหรอ
ประเด็นคือพ่ออยู่ไหม
ไม่ร้านเปิดหรือเปล่า
เออ ฉันไม่อยากจะพูดหรอกว่านี่หนึ่งนี่คือรูปฉัน
ไหน
นี่
อ๋อ
แล้วก็
โอ้ในเมนู
แล้วก็นี่
ต้องสั่งอะไรคะถ้ามาถึง
เอาเอาเลยค่ะ
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดซุปเปอร์ตีนไก่ไก่ย่าง
ตำหอยแครง มีอะไรอีกอะ
คอหมู
เกาเหลาเกาเหลาทะเลไหมเกาเหลาทะเล
เออคอหมูย่าง เออยำหอยแครงอร่อยมาก บอกเลย
ถ้าใครได้ดูช่องอื่นนะทุกคนอาจจะแบบอารมณ์ดีมากแต่ว่าวันนี้คือเรามาแบบ คืออารมณ์คนละอย่างเลยเพราะว่าเหมือนกับเขามีอะไรก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้เพราะว่าคนหายไปหมดเลยอะ เรามาผิดวันแน่เลยอะ แต่ก็รอนะคะเราก็รออาหารอยู่แล้วก็รอกินอยู่ค่ะแต่ว่าอัปเดตสถานการณ์ไม่ค่อยดีนักนะคะแต่ว่าเดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะได้ถ่ายตรงครกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไป
วัวอันนี้หนึ่งต่อหนึ่งจานเหรอคะ
ตอนจาน
บ้าบอ พริก
มะเขือเทศจ้า
มะเขือเทศนี่ ใส่เข้าไป
เออ
โอ้นี่มะ
เอาไปป้อน
พ่อพูดหน่อยฮะ
ว่าไงถามมาดิไม่ถามจะถามยังไงพูดไง
เออ เออ
ไม่ถามจะเราพูดว่าไง
ก็เห็นเงียบ
เงียบได้ไม่เป็นไรวันนี้
เอาเลยไม่ต้องกลัวมา
อ่าไม่กลัวไม่กลัว
ไม่ต้องกลัวถามมาดิ
ได้
ถาม
เออ
ฮะ
มาถามอะไรถามมาข้องใจอะไรถามมา
เออ ข้องใจอะไรเธออะถามมาสิ
ถามมาดิเป็นไร
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เคยไม่สุขุม
ไม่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 
มันยังไม่น้ำมันยังไม่ติด น้ำมันกำลังพองหัว
พูดไม่รู้
กำลังเผาหัว
ถ้าใครไม่กินเผ็ดพ่อขายไหม
ไม่ขาย
เออ
มึงสั่งยังไงไม่ได้ยังเก่าสั่งสองไม่ก็ได้ยังเก่าไม่เดียวก็ได้ยังเก่าเลย
เออ ไม่สามารถสั่งพริกหนึ่งเม็ดสองเม็ดได้
อันนี้พริกอีกแล้วเหรอ
เออพริกสด
ค่ะ
น้ำมะขาม
นี่คือมาจนรู้แล้วถูกไหม
อืม
ไอ้นี่มากี่เที่ยวแล้วจนด่ามันจะด่าเหมือนกันนะ
สิบแล้วฮะ
สิบแล้ว
แต่ยอดวิวมันจะเยอะสิ
เออยอดวิวช่องคนอื่นน่ะช่องตัวเองมาถ่ายแค่รอบเดียวเอง
ใช่
ช่องตัวเองแบบรอบเดียวพอแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ
ดังนี่อีก
เออ ปลาร้าปลาร้า โอ้โห
มึงสั่งไงก็ได้ยังเก่าไม่เดียวก็ได้ยังเก่า
ช็อตนี้ต้องช็อตนี้ต้องอยู่หน้าปก
ตอนนี้ขอสิบล้านวิว
ช็อตนี้ต้องอยู่หน้าปก
อ๋อแล้วแต่เจ้ากี่แบบกี่วิวหน้าปกเลยนะอ่ะ
เออ
หนึ่งสองสาม เจ๊ เจ๊
อืม
มา
โหยหาความรักความเมตตา
มาคุณแม่มา
ระวังกุ้งแทงปากนะ
กระดาษด้วยกระดาษ
อืม
ถ่ายเลยหนึ่งสองสาม
แม่ อืม
หิวความศรัทธาความมั่นใจ
สำลัก
สู้ๆค่ะพ่อ ไม่ความจริงคือเรามาไม่ได้มาสั่งนะมากินแค่นี้แล้วก็กลับ
ขนาด <laughs> ขนาดนี้เอาเอาไก่ไหมขนาดนี้แล้วว่าเอาไก่เลยไหม
อร่อยนะอร่อย
อร่อยอร่อย มากินน้ำมัน
อืม
อืม
สำลักเลยอ่ะ
อืม
มันคือความบ้านๆน่ะ
อืม
รสชาติแบบ
กระดาษให้หน่อยดิ
ปากก็ไม่รู้สึกนะแต่ตอนนี้ท้องคือแสบมาก
เออ อืม
แต่อร่อยมากเลยอะ
อืม รสชาติมันเป็นไงบอกทุกคนหน่อยสิ
มันนัวมาก มันเป็นปลาร้า
อืม
กับพริก
อืม <laughs>
อันนี้ฮะ
เออ อืม
คลิปนี้ออนร้านนี้อาจจะไม่อยู่ตรงนี้
อินเสิร์ตไปก่อน ลูกอ่ะ
นี่ครับ อ่ะไปเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปละ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณโบลองค่ะ
อย่างแรกนะคะขอไก่ก่อนค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เผ็ดมากเลย
เออ
อันนี้คืออะไร
อืม ลาบแม่ลาบเป็ดปะ
อร่อย ไก่ที่นี่คือเด็ด
แม่ต้องกินไข่คอหมู เธอดูคอหมู
หืม คอหมูใช่ไหม เป็นการมาที่รีบมาก กลัวฝนตก
จุ่มเข้าไป ไม่จุ่มเหรอ
อร่อยจริงปะ
ดีมันมันดีมาก เขาถึงยอมรอยอมกินฝนตกก็ต้องกินน่ะ
พี อาร์ <laughs> วันนี้คือไม่ได้มา collab กันนะมาถ่ายให้
ถ่ายให้ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วเดี๋ยวมันตั้งยาก
ไม่ต้องนั่งนะ บอกเลยว่า อาภัพมาก อุ้ยแสบท้องมาก
แล้วเราจะเห็นหน้าเห็นตาเราเหรอ
ก็นี่ไงน่ะหน้าชัดหลังเบลอร์
อ๋อ คือโบอะรอด แต่กูอะ
แค่นี้ก็ได้มั้ง
อะไรเอ่ย
มีคำว่าโจ๊กก็พอละ
เออ
โอ้ยทุกคนแบบแสบท้องมากเลย มันเป็นพริกอันนี้ไง
หลากหลายพริกผสมกัน
ไม่น่าเชื่อ อืม
ไม่น่าเชื่อว่า <laughs> ใช่ ลองซดซุปเปอร์ให้คนดูหน่อยดูหน่อยสิ ฉันว่ามันแซ่บหมดอะ
พ่วงกับสั่ง
อืม
ทุกคนไอ้ที่เห็นเขียวๆคือมันไม่ใช่ผักนะ
พริก
เออ
ก่อน
อือหือ
จี๊ดจ๊าด
โอ้โห
คือแสบตรงนี้แสบตรงนี้
ก็คือแม่ไม่ได้กินในปาก
อืม
แม่กินตรงแก้มหมดเลย
วงกลมไว้เลย
คือทุกคนอันนี้คือดีมากเลยอะเนี่ยทุกคนดูดิมันเป็นพริกอย่างเงี้ย
โอ้ยใจเย็นดี
อ๋อ
ไก่ย่างถูกเผาค่ะ อืม
ถ่ายยังไงก็ไม่ขาว <laughs> นี่ก็เหมือนกัน
อืมขนาดโบแค่นี้แล้วกูจะรอดเหรอกูถามหน่อย
ถ่ายยังไงก็ได้อย่างนั้น อันนี้คือ เป็ด
ลาบ
ลาบเป็ด หุยลาบเป็ดอร่อยมาก ลาบเป็ดอร่อยมาก
ใช่
หืม เป็นไง
มันอร่อยมากอ่ะ
แม่มาเอง ฮะ
มันอร่อยอ่ะ
แม่บอกอร่อย การันตีนะคะอร่อยไหมฮะ พี อาร์ ของเรา
โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องบอกแล้วมั้ง <laughs> อืม
อือหือ
กูกลัวหน้าตัวเองมากตอนนี้
ถ่ายยังไงก็ได้ยังเก่า เฮ้ยไอไอซุปเปอร์อร่อยมากเลยอะ
ใช่ ฉันถึงบอกว่าต้องสั่งเลยอันเนี้ย ฮะ
ไม่แต่พี่เขาชอบกินเปรี้ยวไงมันเลยแซ่บ
อืม อืม ทุกคนต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าใครจะมาที่ร้านนะคะ รบกวนจริงๆ คืออย่าไปยืนขวางหน้าร้านอื่น คือถ้าจะมาก็คือมาอยู่ที่หน้าร้านพ่อเท่านั้นเนาะ
ใช่
แต่หลังจากนี้อาจจะย้ายร้านแล้ว
คิดว่าเพราะว่าคนเยอะมากไม่ไหว
อืม
อร่อยจังวะ
แล้วสั่งเยอะขนาดนี้ก็คือไม่กลัวเนาะ เพราะว่ามีอมรีไฮไฟเบอร์ จริงไม่กลัว
เพราะว่าเรามี
อมรีไฮไฟเบอร์ พกไปทุกที่เลยอมรีไฮไฟเบอร์นะคะของเอมมี่กิติยา
ใช่ค่ะ พกง่าย พกง่ายด้วยค่ะ
ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เวลาทานแล้วนะคะถ้าเรารู้สึกตอนเช้าเราตื่นมาเรารู้สึกแน่นๆท้องนะคะ
อืม
เรากินก่อนนอนเลยนะคะแล้วเราก็จะถ่ายคล่องเลยค่ะ
ถ่ายคล่องมากทุกคนแล้วนางจะช่วยในการดีท็อกซ์ลำไส้
ใช่
เอาพวกไขมันที่อยู่ตามเกาะผนังลำไส้เนี่ยออกไป
มีกีวีมี
นะ
celery แล้วก็มีแอปเปิลเขียวนะคะ
อืม
กลิ่นเป็นกีวีอ่อนๆ
กินกับน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ชงเลยหอมหวานอร่อยมาก ความหวานมาจากหญ้าหวาน
ใช่ค่ะ
สั่งซื้อได้ที่เพจไหนเอ่ย
ปิง กินหมดไหมล่ะวันเนี้ย เฮ้ยปลาหมึกเป็นแบบปลาหมึกไข่ด้วย
<laughs> แม่ตอบไวมาก ไม่หมด
แล้วไก่คือหมดเร็วมาก
ไก่อะหมด จะชอบกินไก่ ลาบเป็ดก็ไม่ ลาบเป็ดไม่ค่อยเผ็ดนะ เหมือนแบบ เกิดมาเพื่อแบบดักทุกอย่างอะที่จะเผ็ดอะ
ใช่ ให้มันมีอย่างอื่นที่ไม่เผ็ดมั้งเหอะ
อืมอืม
ถ้าไก่ยังเผ็ดก็คือแบบอืม
ว่าทำไมคนถึงขนาดนี้
แต่ลาบเป็ดแนะนำเลยอร่อย
โอ้โห
คือใครกินเผ็ดแม่งคือแบบสะใจมากน้ำตาจะไหลเหมือนกันนะกว่าเราจะมีภาพนี้ได้อะเราผ่านอะไรมาเยอะมากเลยอะ
โดยเฉพาะช็อตป้อนเมื่อกี้กว่าจะมีได้อะคิดแล้วคิดอีกกูวนเดินวนแล้ววนอีก
แต่ในใจบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ทำได้ได้
ปกติปกติ <laughs> บอกว่ามาสิบสิบครั้งแล้ว
อืม ดู วน วนพ่อแล้ววนอีกวนแล้ววนอีก แล้วคนในร้านคือถามว่า พี่ไม่ชินเหรอคะ ไม่ชินจริงๆปกติไม่แบบนี้ ปกติพ่อจะเสียงดังก่อนเลยวันนี้เงียบ
อะไรใส่ถุงนะคะใส่ถุงกลับบ้าน
เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันจะตกทุกคนแล้วก็เราก็อยากให้แบบว่าเพื่อนๆที่เขามานั่งรอตามแบบขอบ
ใช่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 เราจะได้ลุกให้คนอื่นเขากินสักที
ขอบที่นั่งอ่ะจะได้มีที่นั่งเออ เกรงใจ
ป่ะเดี๋ยวเราช่วยกันเก็บ
ใจเขาใจเรา
ทุกคนคือคนเยอะมากรบกวนเบอร์หน้าให้ด้วยนะคะโอ้โหคนเยอะมาก
เมื่อกี้ตอนมา อุ้ยไม่มีคนเลย
เออ
ตอนนี้คือแบบ
ได้ไปแล้ว
อ่ะทุกคนคะเราถึงบ้านเรียบร้อยจะบอกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เออ ก็
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนูหรี่จริงๆคือโบอ่ะไม่เคยไปเว้ยแล้วคือวันนี้คือ
เออเออเออก็ ก็มีความจึ้งนิดนึง
ตอนแรกอ่ะ
นี่ก็กลัวนิดนึงว่าแบบเอ้ยพ่อเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ
เออ
เพราะว่าเราแต่เราก็รู้พื้นฐานอยู่แล้วว่าเขามีความเครียดจากเรื่องที่ทางต่างๆ แต่เราไม่คิดว่าไปถึงเขาจะเงียบขนาดนี้ แต่พอหลังๆเขาก็โอเคดีขึ้นเยอะเลย
อืม ใช่คือตอนแรกเข้าใจเขานะเพราะว่าเหมือนกับที่ทางตรงนั้นอ่ะเหมือนเขาต้องย้ายแหละเพราะว่ามันมันอยู่ไม่ได้เพราะว่า
เป็น อืม ใช่ใช่ ใช่
คนเยอะมากแต่คือถ้าเกิดเขาย้ายพวกเราก็ไปกินเนาะเพราะว่ามันเขาก็อร่อย
อืม เออเราก็ไปกินอยู่แล้วแหละเออ
ใช่ก็แค่จะบอกเขาว่าไม่ต้องเครียดเผื่อเขาดูอยู่
เออเออไว้อัปเดต
ร้องไห้
ไว้อัปเดตกันพ่อว่าอยู่ที่ไหนยังไงไปแน่ไปแน่ไปชิมแน่จ้า
ร้องไห้ ใช อันนี้ไม่ได้คุยกับเพื่อนๆนะคุยกับพ่อ
พ่อกับพ่อ
<laughs> โอเคทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยว
แล้วแล้วระหว่างทางกลับมาแม่ก็นั่งเครียดนะ เป็นห่วง
แม่ก็นั่งเครียดเพราะว่าเป็นห่วงเป็นห่วงพ่อด้วยเพราะว่าบอกว่าเออก็เครียดเขาเนาะที่ทางเขาเนาะ
เออ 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 เออเออ
<laughs> แต่
ไหนขอหน้าหน่อย
อันนี้ค่ะ
<laughs>
เผื่อพ่อดูอยู่
อยาก อยากให้แบบเออย้ายไปที่ไหนคนเขาไปทานอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกของอร่อยใครก็ไป
เออ เออ เออ
ไม่โทรบอกนะอัดคลิปบอก <laughs> จริงเหรอ
อัดคลิปบอกแต่เขาดูนะ พ่อเขาดูนะเขาเปิดดูทีวีทุกใครไปช่องไหนก็เปิดหมดเลย
อ๋อเออไม่ไม่แต่จะบอกว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเกิดคนอื่นสงสัยนะคือเขาอยู่มาก่อนยี่สิบปีแล้วมันเลยเขาเลยมีความเครียดว่าเขาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ขายมาแล้วคือพอเขาย้ายมาเลยมีความเครียดประมาณนั้นแค่นั้นแหละ
เออเขาอยู่มานานแล้ว เขาจะเป็นยังไงอืมอืมอืม
แต่คือพี่หนูลีจะไปแล้ว
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
ค่ะค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะก็คือปิดคลิปก็คือแยกย้ายอย่างนี้เลยไปละ
เออ